โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวอังคาร ด้วย วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับ กับผมช่อง Gapper Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาเล่นในโหมด Battle Royale นะครับ ก็เดี๋ยว อันดับแรกนะครับ เรา ลืมเลย เราจะไปเป็นโซโล่กันเลยนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งกลับมาทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้ วันนี้นะครับเราก็จะเล่นปืน QQ3 นะครับ กับ M4 แล้วกันเนาะวันนี้เราจะมาเล่นแค่ 2 กระบอกนี้เท่านั้น ก็อย่าลืมนะครับ กิจกรรมยังไม่จบนะครับ ก็ เพื่อนๆสามารถเข้ามารับกันได้นะครับ กิจกรรมนะฮะ แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวพบกับซีซั่นหน้านะครับ ว่ามันจะมีอะไรพิเศษบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราขอเซตของก่อนเนาะ เราจะใช้เป็นอันนี้ละกัน ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ปืนที่ผมจะเล่นวันนี้ก็จะเป็น QQ3 กับ M4 นะฮะ ตอนนี้ก็รอเกมพร้อมก่อนนะฮะ มิลเลอร์พาร์ทก็ยังไม่หมดนะครับ เราสามารถเข้ามาซื้อกันได้เพียงแค่ 440 CP เท่านั้นนะฮะ ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่ามันข้างบ้านเขา เปิดเพลงแล้วคือมันดังเข้ามาในห้องอัดนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือตี้นี้ผมสุ่มมานะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ผมเป็นคนพาโดดด้วยอย่างนี้ เดี๋ยวจุดที่เราจะเล่นนะครับ ก็จะเป็นแถว แถวเมืองนี้ดีกว่าเนาะทุกคน เอาแถวนี้กันดีกว่านะ เพราะดูแล้วน่าจะเล่นง่ายกว่าผมว่า คิดว่านะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนร่วมทีมแล้วกัน เพราะเรามาแบบโซโล่เราไม่ได้อะไรมาก โดดกันเลยดีกว่า นี่นะฮะ จุดที่เราจะเล่นกันนะฮะวันนี้ ก็จะอยู่ห่างจาก จุดที่เป็น โซนปล่อยกัมมันตรังสีนะฮะ กิจกรรม ก็ตอนนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ก็ตอนนี้นะฮะ ไปดูเกมกันต่อดีกว่า เราจะหาปืนให้เจอ ดูก่อนว่ามีปืนอะไรเล่นบ้าง ตอนนี้ ก็ รู้สึกว่ามันจะมีศัตรูมาแล้วด้วยก็ เราจะใช้ ICR1 ก่อนเลย อย่างที่บอกไปนะครับ เกมนี้เราจะเล่น M4 กับ QQ3 นะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องหาปืนก่อน ตอนนี้ก็ขอใช้ความจริงจังในการเล่นแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน รู้สึกว่า AK จะเยอะมากเลยนะ ข้างหน้ามีคนนะฮะ ข้างหน้ามียิงนะฮะ เราก็จะไปแจมกับข้างหน้ากันนะฮะ มีรอยเท้าขึ้น
The revived flight will arrive.
แย่แล้วทุกคน มี2นะฮะ เราจะตามรอยเท้านี้ไป ไปไหนละ
Engaging the enemy.
ดาวหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนะฮะ
Enemy down.
อ้าวหลังเรามียิงนะฮะ ตอนนี้ เราจะไปแจมหลังกัน เคลียร์อีกหนึ่งนะฮะ เหลืออีกหนึ่ง จบสวยนะฮะ เก็บไป3ตอนนี้เรายังหาไม่เจอนะฮะ กับปืน
Chip terminal is
QQ3 นะฮะ ตอนนี้เรายังหา QQ3 ไม่เจอเลยอะ ไปทุกคน โอเค เดี๋ยวเข้าวงกันก่อนดีกว่า
The safe zone is collapsing.
M16 อันนี้สไนด์เราเข้าวงกันก่อนดีกว่าทุกคน รู้สึกว่าวงรอบนี้ก็จะไกลอยู่เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวซีซั่นหน้านะครับ ผมจะพามารีวิว skin ใหม่ ของวิโลพาร์ทนะฮะ เดี๋ยวนะครับผมขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะครับ โอเคถ้าตอนนี้นะฮะถ้า เติมเกมผมแนะนำนะครับบริการเติมเกมนะฮะของ Call of Duty Mobile นะฮะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ ท้ายคลิปนะฮะ สามารถเข้าไปเติมได้ครับแอดมินบริการ24 ชั่วโมงนะฮะแอดมินใจดี
The airdrop is coming.
โอเค รู้สึกว่าน่าจะเล่นโซน หิมะนะฮะเป็นส่วนใหญ่
The revived flight will arrive in 1 minute.
รู้สึกเหมือนผมแบบ ถ้าไม่มีตี้ประจำนี้น่าจะเล่นยากนะฮะ แต่เราไม่สนเราจะเอาที่หนึ่งกันให้ได้นะทุกคน
Airdrop has been delivered.
โอเคตอนนี้มาถึงขอบของวงแล้วนะฮะเราก็ต้องพยายามระวัง มีนี่ให้เล่นอ๋อ เดี๋ยวขอสแกนหา
Exploration.
ในระยะนี้โอเคเคลียร์นะฮะ โอเคทุกคนเคลียร์นะฮะ ไอเรียวันนี้เราเจอแล้วนะฮะ ปืนที่เราต้องการนะฮะก็คือ ปืน เฮ้ยทุกคนใจเย็นเหมือนเจอคนนะฮะ เคลียร์นะฮะ โอเค นี่นะฮะเราก็จะมารีวิวกันกับปืนนี้นะฮะปืน QQ3 นะฮะกระบอกนี้ ไขอีก เรียบร้อยฮะ เราก็จะมาเล่นสกินปืนนี้กันนะฮะ จังหวะนี้ยังไง QQ3 ก็ถ้าแต่งมาดีๆก็ ถือว่าปืนนิ่งนะฮะแต่ว่าของผมแต่งมาแบบที่เขาแนะนำมา ก็อาจจะดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ กับปืนนี้ เราต้องหากระสุนเพิ่มแล้วทุกคน รู้สึกว่าจะไม่พอ กระสุนน่าจะไม่พอจบเกม ผมคงต้องหาเพิ่มแป๊บนึง
Airdrop has been delivered.
มีเกาะตรงนี้นะฮะแล้วก็ เพิ่มอันนี้ ต้องหากระสุนเพิ่มแป๊บนึง รู้สึกว่า เกมนี้จะหา M4 ยากมากนะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
แป๊บนะทุกคน เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ว่า ใกล้จบเกมดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่ ช่วง late game แล้วนะทุกคนเราก็ได้ M4 มาแล้วนะครับกับ QQ3 คนไปไหนหมด เนี่ย
The revived flight will arrive in 1 minute.
คนไปไหนหมดเนี่ย
Airdrop has been delivered.
เราจะมาเล่นกัน กับ M4 skin นี้นะทุกคนเนี่ย skin เนี่ย โอเคไป เหมือนว่าคนยังไม่มีเอ้ยหลังเรามีหนึ่งนะทุกคน เรียบร้อยครับ นี่เลย โดน เรียบร้อยฮะเก็บไปอีก ก็ตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับทุกคนก็ มันต้อง save มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ โอเคแล้วในที่สุดก็เจอกล่องนี้เราก็จะไปใช้ ปืนแต่งเรากันนะฮะ นี่ กระบอกนี้เลยปืนแต่ง ปืนที่ผมตั้งใจไว้ โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับเป็นช่วง late game แล้วนะฮะก็ จะเจอคนเยอะนิดนึงนะฮะ สาบานว่านี่เจอคนเยอะ ผมวิ่งนี่ ผมก็คิวไปแล้ว7ตัวนะฮะ
Airdrop has been delivered.
เขาบอกว่า late game หรือช่วงวงใกล้ๆวงสุดท้ายคนจะเยอะแต่ผมมานี่คือคนยังไม่เยอะเลยอะเนี่ย โอเคอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนดีกว่าทุกคน เหมือนจะเจอนะทุกคน เหมือนจะเจอนะฮะตรงจุดที่เพื่อนมาร์กไว้นะฮะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ตอนนี้เราต้อง รอจังหวะนะเจอแล้วหนึ่ง โอเค8 คิวกับอีก19คนนะทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยว
Chip terminal is almost ready.
โอเค เหมือนเพื่อนจะได้ยินเสียงแล้วนะทุกคน
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming. Engaging the enemy.
ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่วงสุดท้ายแล้วนะทุกคน
Airdrop has been delivered.
ก็เดี๋ยว ต้องดูก่อนว่าวงมันจะเล่นไปทางไหนนะครับ เวลาเล่นเราต้องดูสถานการณ์ดูขอบวงด้วยว่ามันจะเล่นวงมันจะเล่นไปทางไหน
The last revived flight will arrive in 1 minute.
ผมขอ ลองยิงหาแถวๆนี้ดูก่อนว่าจะมีไหมนะ
Exploration begins.
เอาวงผมไปสักไกลเลยอะ คิดว่าเปลี่ยนปืนดีกว่า ผมว่าถ้าเลทเกมแล้วเราต้องใช้ปืนที่มันต้องแต่งปืนนิดนึงนะฮะ เอาเป็น กระบอกนี้ดีกว่า กระบอกนี้ดีกว่านะฮะทุกคน โอเค เหมือนจะเจอนะฮะวง รู้สึกว่าวงจะไปทางนี้นะทุกคน นี่ใช่ด้วย มีคนใช้เรดาร์นะฮะทุกคน คิดว่าน่าจะมาจากทางนี้ คนใช้ เราจะพยายามไม่เสี่ยงนะครับ เพราะช่วงเลทเกมนี้เราต้องอยู่ใกล้กับ โดนฮะ โดน ล้ม สวย เหมือนคนนี้เขาน่าจะ
Down to the last five.
ไม่เห็นเราหรือเปล่า รู้สึกว่าเหมือนเขาจะไม่เห็นเรานะฮะ ช่วงจังหวะเรายิงเขาแทบจะไม่สังเกตเลยว่าเราอยู่ด้านหลังเขา ได้เวลาเข้าวงกันแล้วทุกคน วงสุดท้ายแล้วนะฮะ ตอนนี้เข้าสู่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องลุ้นครับว่า เขาจะเข้ากันหรือเปล่า เพราะว่า มันมีหลายเคสครับที่ว่าเล่นแล้วไม่เข้าวงกันก็มี ก็แบบบางทีเราก็ชนะกันแบบงงๆอ่ะทุกคน
Exploration begins.
หลังมีหนึ่งนะฮะ เคลียร์ครับ ไงปืน M4 ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมกับปืน QQ3 นะฮะก็ถือว่าเล่นใช้ได้นะฮะ แต่งมา
Only two teams left,
ก็ถือว่าระดับหนึ่ง
getting close to victory.
The airdrop is coming.
โอเคนี้นะฮะ ที่แต่งมาแล้วก็จะประมาณนี้ โอเคมีหนึ่งนะฮะ แต่ปืนนี้ดีดมากเลยอะ
Ready. Airdrop has been delivered.
น็อกครับ แต่ข้อดีของ QQ3 คือมันเปลี่ยนแมกกาซีนเร็วนะ เท่าที่ผมเล่นมา รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแมกกาซีนเร็วมาก ตอนนี้ก็เหลืออีก
Zone is collapsing.
แค่2คนนะฮะ เพราะตี้เรายังไม่มีใครตายนะฮะ ก็เหลือประมาณ2คนสุดท้าย คิดว่าจะเจอเปล่าไม่แน่ใจ เพราะตอนนี้ดูจากสถานการณ์แล้ววงเราอยู่กลางวง เรากลางวงแล้วเราก็จะรู้สึกว่าคนมันน้อยมากอะทุกคน คนเข้าวงอะแทบจะไม่มีเลยนะ เพราะตอนนี้เท่าที่ผมวิ่งมาเนี่ย เท่าที่วิ่งมาก็ถือว่าน้อยมากนะทุกคน รู้สึกว่าคนน่าจะอยู่นอกวงกันซะมากกว่า เพราะมันเป็นวงสุดท้ายแล้วมันเล่นยากด้วย อ้าวชนะแล้วทุกคน โอเค เรามาดูคะแนนกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ โอเคครับ เราคิวไป 11 ตัวนะครับ กับเกมนี้นะฮะ แล้วก็เป็น MVP ด้วยนะฮะ เนี่ย เราเป็น MVP นะฮะทุกคน คิวไป 11 แต้มที่ได้มานะครับ 122 แต้มนะครับ โอเคนะ โอเคครับ ก็คลิปจบแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่อง Gapper Channel นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนครับ